โอเคครับก็มาต่อกับ EP 2นะครับสำหรับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช 2555 นะครับก็ จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จุดที่ คาดว่าน่าจะออกข้อสอบนะครับ วันนี้ครับก็มาอ่านไปพร้อมกันนะครับ ก็มาต่อกันที่ข้อที่ 11 นะครับ เพื่อควบคุมนะครับให้เป็นไปตามระเบียบตัวนี้นะครับก็ ให้ส่วนราชการนะครับจัดทำบัญชี นะ บัญชีเกี่ยวกับการลงเวลาปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็จะต้องใช้นะครับเครื่องบันทึกเวลานะครับ หรือนะครับ ก็คือ จะทำ2แบบก็ได้นะครับหรือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็คือมีสมุดบัญชีนะครับเขียน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือใช้เครื่องบันทึกเวลานั่นเองนะครับ ส่วนในกรณีจำเป็นนะครับหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงหรือว่า หัวหน้าส่วนราชการนะครับจะกำหนดนะครับวิธีลงเวลานะครับหรือว่าวิธีควบคุม ในการปฏิบัติงานนะครับที่มีลักษณะที่พิเศษ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าต้องมี หลักฐานนะครับในการที่ สามารถจะตรวจสอบได้นั่นเองนะครับก็ข้อ11นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือจะต้องมีการ ลงเวลานะครับบันทึกเวลาในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบัญชีหรือว่าการใช้ เครื่องบันทึกเวลานะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะพิเศษอื่นๆ ก็ต้องมีหลักฐานที่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับในข้อที่12นะครับ สำหรับการลานะครับก็ให้ใช้ใบลานะครับตาม ระเบียบตัวนี้นะครับแล้วก็ อาจจะมีข้อยกเว้นนะครับถ้าเป็นเรื่องที่ รีบนะครับหรือว่ามี เร่งด่วนนะครับจะต้องใช้ใบลาที่มีข้อความไม่ครบนะครับหรือว่าจะลาโดยวิธีอื่นก็สามารถทำได้นะครับ แต่ต้องส่งใบลาตามแบบนะครับ ในวันแรกนะครับที่มาปฏิบัติราชการ ก็คือถ้าด่วนนะครับเราสามารถลาได้เลยนะครับและคราวนี้พอเรากลับมาทำงานนะครับในวันแรกก็ให้ นำใบลามายื่นนะครับ ในวรรคที่2นะครับส่วนราชการอาจนำระบบนะครับอิเล็กทรอนิกส์มาประยุกต์ใช้นะครับ ในการอนุญาตให้ลาเสนอใบลาหรือยกเลิกวันลานะครับ หรือว่าการลาป่วยนะครับลาพักผ่อนหรือว่าลากิจส่วนตัวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่า จะไม่รวมนะครับจะไม่ใช้กับ ลากิจเพื่อไปเลี้ยงดูบุตรนะครับอันนี้ จะเป็นข้อยกเว้นนะครับก็เน้นให้ดีครับพอเราอ่านแล้วเราเจอข้อยกเว้นเนี่ย จุดนี้ก็มีโอกาสที่จะไปออกข้อสอบได้เช่นกันนะครับ สำหรับนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะต้องเป็นระบบที่มีความปลอดภัยนะครับรัดกุม สามารถตรวจสอบ ตัวบุคคลและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการลาเป็นหลักฐานราชการได้นะครับ ตรงนี้เราอ่านมาเราก็จะพบว่า เนี่ยครับมันจะยกตัวอย่างอยู่4หัวข้อพอดีนะครับสมมุติว่าเราสามารถ ออกข้อสอบนะครับสามารถถามได้ว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้ในการ ลงบันทึกเวลานะครับ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างประมาณนี้นะครับ1ความปลอดภัย2รัดกุมนะครับ3สามารถตรวจสอบตัวบุคคลได้4นะครับสามารถรู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เราก็ต้องท่องให้เป๊ะนะครับ ถ้าเราจะโดนหลอกก็รู้ข้อมูลประมาณนี้ครับซึ่งนะครับในตัวระเบียบเขาเขียนว่าเก็บข้อมูลนะ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับในข้อที่13นะครับ ข้าราชการซึ่งประสงค์จะไปต่างประเทศนะครับในระหว่างการลาตามระเบียบนี้นะครับหรือว่า ในระหว่างวันหยุดราชการนะครับก็ให้เสนอขออนุญาตต่อผู้บังคับบัญชา จนถึงนะครับ หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการ ก็คือปกติครับถ้าเราจะลาไปต่างประเทศนะครับเราก็ต้องยื่นนะครับ ใบลาให้กับผู้บังคับบัญชาของเรานะครับแล้วก็ เรื่องมันก็จะส่งไปถึงหัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ต่อมาในวรรคที่2นะครับในกรณีที่ข้าราชการนะครับตามวรรคที่1ซึ่งเป็นหัวหน้าคราวนี้ถ้ากรณีที่หัวหน้านะครับ หัวหน้านะครับก็ถ้าเป็นหัวหน้าขึ้นตรงนะครับจะต้องเสนอ ขออนุญาตนะครับต่อใครก็คือ ขออนุญาตต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะ เห็นไหมครับพออ่านปุ๊บตรงนี้ก็สามารถที่จะออกข้อสอบได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นหัวหน้าส่วนราชการเฉยๆนะครับ ถ้าหัวหน้าส่วนราชการเฉยๆก็จะต้องขออนุญาตต่อปลัดกระทรวงนะครับหรือ หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงนะ ในคำนี้ครับมันจะ ถ้าเราอ่านไม่เป๊ะเนี่ยอาจจะงงนะครับ จำง่ายว่าถ้าหัวหน้าส่วนราชการเฉยๆนะครับก็จะต้องขอที่ ปลัดนะครับปลัดกระทรวงหรือว่า จะต้องขอต่อ หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงนะครับ ส่วนนะครับหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงเนี่ยจะ ขออนุญาตลาเนี่ยจะต้องขอต่อ รัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะ ต่อมานะครับในวรรค สุดท้ายนะครับของข้อที่13การอนุญาตของหัวหน้าส่วนราชการนะครับตามวรรคที่1เมื่ออนุญาตแล้วนะครับให้รายงาน ปลัดกระทรวงนะครับหรือ หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงนะแล้วแต่กรณีนะครับ โอเคครับต่อมานะครับในข้อที่14นะครับ การขออนุญาตไปต่างประเทศนะครับซึ่งอยู่ติดเขตแดนประเทศไทยนะครับ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะ และนายอำเภอนะครับพอเราอ่านมาปุ๊บ คราวนี้นะครับ เราต้องวิเคราะห์เลยนะครับ คำพูดที่ว่าติดเขตแดนนะครับถ้ามันมี keyword ติดเขตแดนประเทศไทยนะครับ มันก็จะต้องลิงก์ไปกับนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอนั่นเองนะครับ นายอำเภอนะครับในท้องที่ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศนั้นนะครับ ก็จะมีอำนาจที่จะอนุญาตนะครับให้ข้าราชการนะครับในราชการบริหารส่วนภูมิภาค ในจังหวัดนั้นๆอำเภอนั้นๆนะครับ ไปประเทศนั้นได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผู้ว่านะครับก็ไม่เกิน7วันนะครับถ้า เป็นนายอำเภอนะครับก็จะเป็น3วันนะครับอันนี้ไม่เกินนะครับ ตรงนี้ก็ออกข้อสอบได้เลยนะครับก็ถามง่ายๆนะครับก็คือ ใครมีอำนาจนะครับที่จะอนุญาตให้ข้าราชการไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งอยู่ติดเขตแดนประเทศไทย ใช้เวลาไม่เกิน7วันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คำตอบก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะ หรือว่านะครับจะพลิกแพลงก็ได้นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสามารถ มีอำนาจอนุญาต ให้ไปต่างประเทศนะครับ ที่ติดเขตแดนประเทศไทยได้ไม่เกินกี่วันประมาณนี้ครับ โอเคครับต่อมานะครับ ข้อที่15นะครับ ข้าราชการผู้ใดนะครับไม่สามารถมาปฏิบัติราชการได้เนื่องมาจาก พฤติการพิเศษนะครับซึ่งเกิดขึ้นกับบุคคลทั่วไปในท้องที่นั้น หรือว่านะครับเป็นพฤติการพิเศษนะครับซึ่งเกิดขึ้นกับข้าราชการผู้นั้น และนะครับ และมิได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อนะครับหรือความผิดของข้าราชการผู้นั้น โดยพฤติการพิเศษดังกล่าวนะครับ ร้ายแรงนะครับจนเป็นเหตุขัดขวางทำให้ ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้นะครับ พอเราอ่านถึงจุดนี้นะครับก็สามารถที่จะคิดได้ว่าเหตุการณ์จะเป็นประมาณไหนนะครับก็อาจจะเป็นการ ประท้วงอะไรหรือเปล่านะครับณสถานที่นะครับตั้งตามปกติเนี่ย ก็คือทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้นะครับซึ่งไม่ใช่เกิดจากความประมาทของข้าราชการผู้นั้นนะครับ ก็ให้ข้าราชการนะครับ ผู้นั้นนะครับ รับรายงานพฤติการนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งอุปสรรคขัดขวาง นะครับ ซึ่งจะต้องรายงานต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงหรือ หัวหน้าส่วนราชการเฉยๆนะครับทันทีในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับถ้ามันเป็นเหตุพิเศษที่เรามาทำงานไม่ได้จริงๆนะครับเราก็รายงานไปก่อน พอเรากลับมาปฏิบัติงานได้นะครับ เราก็ต้อง รายงานทันทีนะครับให้กับ ผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ไปจนถึงหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับในข้อที่15ต่อมานะครับในกรณีที่ข้าราชการตามวรรคหนึ่งนะครับก็คือเมื่อกี้นะครับ เป็นหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงเอง คราวนี้เป็นระดับใหญ่นะครับ ก็ต้องรายงานต่อรัฐมนตรีนะครับ ถ้าเป็นหัวหน้าส่วนราชการเฉยๆนะครับก็ ให้รายงานต่อปลัดกระทรวงหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อก่อนๆหน้านี้นะครับ ในกรณีที่รัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับหรือว่าปลัดหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงหรือว่า หัวหน้าส่วนราชการนะครับเห็นว่านะครับ ข้าราชการผู้นั้นไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ครับเป็นเพราะ พฤติการพิเศษนะครับก็สั่งให้การหยุดราชการของ ข้าราชการผู้นั้นไม่นับเป็นวันลานะครับ อันนี้นะครับก็เน้นย้ำนะครับถ้ามันเป็นเหตุพิเศษนะครับมาทำงานไม่ได้ ผู้ที่จะให้เราลาเนี่ยเขาก็จะ พิจารณานะครับให้เป็นไม่นับเป็นวันลานะครับตามจำนวนวันที่ไม่มาปฏิบัติราชการได้นะครับ ถ้าเห็นว่านะครับ มันไม่ใช่เป็นพฤติการพิเศษนะครับก็ให้ถือว่า ข้าราชการผู้นั้นไม่มาปฏิบัติราชการให้ถือว่าเป็นลากิจส่วนตัวนะครับ เอาง่ายๆนะครับถ้า เป็นพฤติการพิเศษนะครับก็จะไม่นับวันลา แต่ถ้าหัวหน้าเราเนี่ย คือ เขาพิจารณาแล้วนะครับว่า ไม่เป็นพฤติการพิเศษนะครับอันนั้นก็จะถือว่าเป็นลากิจนะครับลากิจส่วนตัว ต่อมานะครับในข้อที่16นะครับ การให้ได้รับเงินเดือนนะครับระหว่างการลา ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกานะครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงิน เกี่ยวกับการ จ่ายเงินเดือนนะครับเงินปี บำเหน็จบำนาญนะครับ และเงินอื่นในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็เน้นย้ำก็ให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกานะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับในหมวดที่2ก็จะเป็น ประเภทของการลานี่อันนี้ง่ายๆเลย ออกข้อสอบตรงๆไปเลยนะครับ การลามีกี่ประเภทนะเห็นไหมครับ การลามีกี่ประเภทนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด11ประเภทนะครับอันนี้ก็จำไม่ยากนะครับ11นะครับ เราคิดว่าตอนเราไปสอบเราต้องหวังที่1ใช่ไหมครับ1 1ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ การลานะครับแบ่งออกเป็น11ประเภทนะครับ อันแรกนะครับก็คือลาป่วยนะครับ2ลาคลอดบุตรนะครับ3ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรนะครับ แต่แฟนไม่ได้นะครับแฟนหรือว่ากิ๊กอันนี้ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับข้อที่4ก็คือลากิจส่วนตัวนะครับข้อที่5ลาพักผ่อนนะครับ ข้อที่6ก็จะเป็นลาอุปสมบทนะครับหรือ ลาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับที่เมืองเมกกะนะครับ ข้อที่7นะครับก็คือ การลานะครับเข้ารับการตรวจเลือกหรือว่า เข้ารับการเตรียมพลนะครับ ข้อที่8นะครับลาไปศึกษานะครับฝึกอบรมนะครับ ปฏิบัติการวิจัยหรือดูงานนะครับ ข้อที่9นะครับก็จะเป็นลาไปปฏิบัติงานนะครับ ลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ ข้อที่10นะครับก็คือ การลาติดตามคู่สมรสนะครับแล้วก็ ข้อที่11จะเป็นการลาไปฟื้นฟูนะครับสมรรถภาพด้านอาชีพนะครับ ก็ขอเน้นไปที่ตรงข้อที่11ละกันนะครับเพราะว่าข้ออื่นเนี่ยจะ พอเราอ่านเนี่ยเราจะรู้แล้วมันก็ make sense นะครับในการลาพวกนี้ หรือว่าใครจะท่องจำก็ได้นะครับแต่เราอ่านดูรวมๆแล้วก็ ไม่น่าจะจำยากนะครับพวกนี้แต่ข้อที่11นะครับมันจะ แปลกนิดนึงก็คือ ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพนะครับ กรณีที่เราออกข้อสอบแล้วจะหลอกนะครับหลอกผู้เข้าสอบเนี่ย ก็จะเป็น ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านร่างกายประมาณนี้นะฮะก็สามารถจะหลอกได้นะครับ เราต้องจำนะครับว่าเป็นด้านอาชีพเท่านั้นนะครับ แบบว่า ออกข้อสอบประมาณว่าข้อใดนะครับไม่ใช่ประเภทการลา ตามระเบียบการลาของข้าราชการ2555นะครับเนี่ยนะฮะข้อ1ลาป่วยเนี่ย2ลาพักผ่อน 3ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพอย่างเงี้ยนะ4ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านร่างกายอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ หลอกคนที่ อ่านผ่านๆได้นะครับแต่ถ้าเราอ่านอย่างจริงจังเนี่ยก็จะสามารถจะตอบได้นะครับ โอเคครับต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนที่1นะครับก็คือ การลาป่วยนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ข้อที่18นะครับ สำหรับนะครับข้าราชการซึ่งจะลาป่วยนะครับเพื่อรักษาตัวนะครับก็ต้อง จัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชานะครับตามลำดับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตนะครับ ก่อนนะครับต้องลาก่อนนะครับลาป่วยเนี่ยจะต้องลาก่อนหรือว่า ในวันที่ลาก็ได้นะครับ เว้นแต่นะครับถ้าเราป่วยแบบฉุกเฉินจริงๆนะครับในกรณีจำเป็นเนี่ย เราจะส่งใบลาในวันแรกที่ กลับมานะครับปฏิบัติราชการก็ได้นะครับคือป่วยเสร็จแล้วนะครับกลับมาทำงานก็ยื่นใบลาป่วยได้นะครับ คราวนี้ในวรรคต่อมานะครับในกรณีที่นะครับข้าราชการนะครับ ขอลาเนี่ยผู้ที่ขอลานะครับมีอาการป่วยจนไม่สามารถ ที่จะลงชื่อในใบลาได้นะครับเน้นย้ำก็คือ ไม่สามารถลงชื่อได้นะครับก็ให้ผู้อื่นลาแทนได้นะครับ แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วนะครับก็ให้เสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็วนะครับ ในวรรคที่3นะครับ การลาป่วยนะครับตั้งแต่30วันขึ้นไปนะครับ ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับว่าเราป่วยเป็นอะไรนะครับ ป่วยการเมืองหรือเปล่าหรือป่วยเป็นไข้หวัดจริงๆนะครับป่วยโควิดจริงๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ คือใบรับรองแพทย์นะครับจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะครับและ รับใบอนุญาตนะครับเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ ในกรณีจำเป็นนะครับหรือเห็นสมควรนะครับผู้มีอำนาจอาจจะ สั่งให้นะครับใช้ใบรับรองแพทย์แบบอื่นนะครับซึ่งผู้มีอำนาจอนุญาตเนี่ยเห็นชอบนะครับ ก็หมายว่าถ้าลา30วันขึ้นไปลาป่วยนะครับจะต้องมีใบรับรองแพทย์นั่นเองนะครับ สำหรับนะครับการลาป่วยนะครับที่ไม่ถึง30วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลาครั้งเดียวหรือหลายครั้งนะครับ ถ้าผู้มีอำนาจเนี่ยครับเห็นว่านะครับ จะสั่งให้มีใบรับรองแพทย์ ในการลาเนี่ยหรือ สั่งให้ผู้ลานะครับ ไปรับการ ตรวจนะครับจากแพทย์ ของทางราชการนะเพื่อประกอบการพิจารณาอนุญาตก็ได้นะครับ ก็คือถ้าไม่ถึง30วันเนี่ย จะมีใบรับรองแพทย์หรือไม่มีเนี่ยขึ้นอยู่กับ หัวหน้าของเรานะครับผู้มีอำนาจที่จะสั่งให้เราลาเนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ชัวร์ๆนะครับ 100% ก็คือต้องลาเกิน30วันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่2นะครับก็คือการลาคลอดบุตรนะครับ ก็อยู่ในส่วนของข้อที่19นะครับ สำหรับข้าราชการนะครับซึ่งจะลาคลอดบุตรนะครับจะต้องส่งใบลาไปที่ผู้บังคับบัญชาตามลำดับนะครับ จนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตนะครับก่อนหรือในวันที่ลา ก็จะ เหมือนกันนะครับเหมือนกับลาป่วย แถวนี้นะครับจะยกเว้นนะเว้นแต่ไม่สามารถจะลงชื่อในใบลาได้ก็ให้ผู้อื่นลาแทนได้อันนี้ก็ make sense นะครับ แต่เมื่อนะครับสามารถลงชื่อได้แล้วก็ ให้ส่งใบลาโดยเร็วนะครับ โดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะ อันนี้นะครับถ้าลาคลอดบุตรนะครับจะไม่ต้องมีนะครับใบรับรองแพทย์นะครับ เพราะว่าหลักฐานชัดเจนนะครับ ต่อมาในวรรคที่2นะครับการลาคลอดบุตรนะครับจะลาในวันที่คลอดหรือว่า ก่อนคลอดหรือหลังคลอดก็ได้นะครับ การลาคลอดบุตรนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับ จะลาในวันที่คลอดเลยนะครับหรือว่าก่อนหรือหลัง ที่คลอดบุตรก็ได้นะครับโหใคร ลาหลังคลอดบุตรนี่คือ สุดยอดจริงๆนะครับ แต่เมื่อรวมวันลาแล้วนะครับต้องไม่เกิน90วันนะครับ อันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีนะเผื่อเราอ่านข้อสอบแล้วเรารู้สึกว่า ใครจะไปลาหลังคลอดบุตรได้วะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในระเบียบเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับ ก่อนหลังหรือว่าวันที่คลอดเลยนะครับ3เวลาเลยนะครับ ต่อมาครับในวรรคต่อมานะครับ ข้าราชการนะครับที่ได้รับอนุญาตให้ลาคลอดบุตรนะครับและได้หยุดราชการไปแล้ว แต่ นะครับไม่ได้คลอดบุตรตามกำหนดนะครับไม่ได้ตามกำหนด หากประสงค์จะขอยกเลิกวันลาคลอดบุตรที่หยุดไปนะครับ ก็คือเราจะยกเลิกวันลานั่นเองนะครับก็ให้ผู้มีอำนาจเนี่ย อนุญาตให้เลิกให้ยกเลิกนะครับ โดยให้ถือว่านะครับวันที่หยุดราชการไป จะกลายเป็นวันลากิจส่วนตัวนะครับ ก็ง่ายว่า ลาคลอดบุตรแต่ ตารางเวลาเปลี่ยนนะครับ เราจะขอยกเลิกก็จะถือว่าวันที่เราลาไปแล้วเนี่ยกลายเป็นวันลากิจนั่นเองนะครับลากิจส่วนตัวนะครับ ในวรรคสุดท้ายนะครับของข้อ19นะครับ การลาคลอดบุตรนะครับจะคาบเกี่ยวกับการลาประเภทใดนะครับซึ่งยังไม่ครบกำหนดวันลาของการลาประเภทนั้น คือมันทับซ้อนกันนะครับสมมุติเราลาอย่างอื่นเนี่ย แล้ว บุตรเราจะคลอดพอดี นะครับ เราจะต้องใช้ลาคลอดบุตรด้วยนะครับก็ให้ถือว่าการลาแบบอื่นๆนะสิ้นสุดลงนะครับแล้วก็ให้นับเป็นการลาคลอดบุตรแทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปในหน้านี้นะครับ จุดที่คิดว่า ถ้าออกข้อสอบง่ายๆนะครับก็คือ วันลาคลอดบุตรนะครับ รวมแล้วต้องไม่เกินกี่วันนะครับก็90วันนะครับหรือว่าการลาคลอดบุตรนะครับสามารถลาแบบไหนได้บ้างนะครับก็คือ ลาในวันที่คลอดนะครับลาก่อนคลอดแล้วก็ลาหลังคลอดนะครับ ส่วนถ้าอีกสมมติอีกข้อนึงอาจจะ เขียนหลอกขึ้นมานะครับประมาณนี้ ครับนี่ก็คือเป็น เนื้อหาของการลาคลอดบุตรนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่3นะครับก็จะเป็นการ ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรคราวนี้เราไปช่วยเหลือ นะครับ ก็จะอยู่ในข้อที่20นะครับสำหรับข้าราชการนะครับซึ่งจะ ประสงค์ลาไปช่วยเหลือภริยานะครับ ก็ให้เสนอหรือจัดส่งใบลานะครับ ต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับนะครับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตนะครับ ก่อนหรือในวันที่ลานะครับ ภายใน90วัน นะครับ นับแต่วันที่คลอดบุตร และนะครับให้มีสิทธิ์ลาไปช่วยเหลือภริยาคลอดบุตร นะครับครั้งหนึ่งติดต่อกันได้ไม่เกิน15วัน ก็จะไปช่วย หลังจากที่ภรรยานะครับคลอดบุตรแล้วนะครับไม่เกิน15วันทำการนะครับ ซึ่งนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับ จะอนุญาตตามวรรคหนึ่งเนี่ย จะสามารถนะครับขอหลักฐานนะครับในการประกอบพิจารณาอนุญาตด้วยก็ได้นะครับก็คือ สมมติว่าผู้ชายเนี่ยขอ ลาไป ช่วยเหลือภรรยาคลอดบุตรนะครับแต่ต้องขอดูหลักฐานด้วยว่าไป หาภรรยาจริงๆหรือเปล่าหรือไปหาคนอื่นเนี่ยนะฮะ ต้องกันไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเนื้อหาตรงนี้นะครับจุดที่น่าจะออกข้อสอบก็คือ มีตัวเลขเหมือนกันนะครับตัวเลขมันก็จะออกข้อสอบง่ายหน่อยนะครับ ภายในกี่วันนะครับ ก็คืออันนี้จะภายใน90วันนับแต่วันที่คลอดบุตรนะครับแต่ถ้า จะลาไปช่วยเหลือภรรยา นะครับที่คลอดบุตรครั้งหนึ่งเนี่ยติดต่อกันไม่เกิน15วันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนที่4นะครับก็คือ การลากิจส่วนตัวนะครับ ก็จะเริ่มที่ข้อ21นะครับสำหรับข้าราชการซึ่งประสงค์จะลากิจนะครับส่วนตัวนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับจะต้องส่งใบลา ต่อผู้บังคับบัญชานะครับจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตนะครับและ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วนะครับจึงหยุดราชการได้นะครับอันนี้ต้อง ได้รับอนุญาตแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีข้อยกเว้นก็คือ มีเหตุจำเป็นนะครับไม่สามารถรอรับ การอนุญาตได้ทันนะครับ จะเสนอหรือจะส่งใบลานะครับพร้อมระบุเหตุจำเป็นไว้นะครับ แล้วหยุดราชการไปก่อนก็ได้นะจะเห็นว่าใจดีมากๆนะครับ ถ้าจำเป็นแล้วก็หยุดก่อนได้นะครับแต่จะต้องนะครับชี้แจงเหตุผลให้ทราบโดยเร็วนะครับ ในวรรคที่2นะครับในกรณีมีเหตุพิเศษที่ไม่อาจเสนอหรือจะส่งใบลานะครับ ก็นะครับ ให้เสนอหรือจะส่งใบลาเนี่ยพร้อมเหตุผลต่อผู้บังคับบัญชานะครับทันทีในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ ก็คือนะครับถ้าเราลาไปนะครับโดย มีเหตุพิเศษอะไรก็ตามแต่นะครับพอเรากลับมานะครับ กลับมาทำงานในวันแรกก็จะต้อง ยื่นใบลาแล้วก็เหตุผลที่เราลาไป นะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในข้อที่22นะครับ ข้าราชการที่ลาคลอดบุตรนะครับตามข้อ19นะครับ หากประสงค์นะครับที่จะลากิจ ส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตร นะ ก็นะครับให้มีสิทธิ์ลาต่อเนื่องนะครับ จากการ ลาคลอดบุตร ได้ไม่เกิน150วันทำการก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ลาต่อเนื่องไปเลย ไม่เกิน150วันนะครับ โอเคครับก็ EP นี้เดี๋ยวขอหยุดที่ ในส่วนของการลากิจส่วนตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับใน ส่วนของการลาพักผ่อนลาต่างๆลาอื่นนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังในการเตรียมตัวที่จะสอบราชการนะครับก็ อันนี้ก็จะอธิบายละเอียดหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้ เอาข้อสอบเก่ามาเฉลยหรือว่าอะไรนะครับแต่อยากให้อ่านในตัว เนื้อหาให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่ว่าข้อสอบจะออกแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อย ไปฝึกทำกันเองได้นะครับแต่ในส่วนเนื้อหาเนี่ยก็ ผมก็จะทำมาแชร์ให้นะครับให้ละเอียดละเอียดไปเลยนะครับโอเคครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ